แว้นนี้เพื่อชาติค่ะ วัยรุ่นไทยแก๊งน้ำไม่อาบจัดเต็ม นัดชนวัยรุ่นเขมรกว่า 3,000 คน เตรียมปิดปราสาทตาเมือนธมค่ะ เดือดกว่ากระทะทองแดงช่วงนี้คงหนีไม่พ้นความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีข่าวว่าวัยรุ่นซอกกาวทรงเอจากเขมรหลายคน พากันค่ะคุณผู้ชมมาทำคอนเทนต์ยั่วโมโหคนไทยแบบรายวันเลย พวกลุงๆป้าๆเขมรค่ะก็ทำขู่หาเรื่องทหารไทยเราทุกวัน ส่วนพวกที่ยังวัยรุ่นค่ะเพิ่งหย่านมแม่มาหน่อย ก็ทำคอนเทนต์ยืนมองหน้าทหารไทย และก็เอาไปลงโซเชียลค่ะว่าทหารไทยเนี่ยไม่กล้ากับเขมร ล่าสุดค่ะวัยรุ่นเขมรทรงเอโรงเกลือ ประกาศก้าวนัดรวมพลบุกปราสาทตาเมือนธมกว่า 3,000 คน ในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยเพจ Army Military Force ได้รายงานค่ะว่า ด่วนแก๊งน้ำไม่อาบเขมรทำคอนเทนต์เชิญชวนวัยรุ่นทรงเอขแมร์นัดรวมพลทั่วประเทศจัดทริปมอเตอร์ไซค์กว่า 3,000 คัน ไปปราสาทตาเมือนธมในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทริปนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มาแค่ผู้ชายเขมรเท่านั้นนะคะแต่ว่าเขายกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ผู้หญิงสาวๆเขมรก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ข่าวว่าจะมา 3,000 คันก็น่าจะมากกว่า 3,000 คน แต่ว่าคาดว่าน่าจะมาถึงตาเมือนธมอาจจะไม่เหลือ 1,000 คนก็ได้ค่ะระหว่างทาง
យើងនឹងនាំគ្នាឡើងទៅប្រាសាទតាមាន់ថ្ងៃទី27ជួបគ្នាទៀងសុខខ្មែរកុំខ្លាចជនជាតិថៃអីសោះមានដរាបណាមានខ្ញុំនៅទីនេះជួបគ្នានៅប្រាសាទតាមាន់ថ្ងៃទី27ជ័យយោសន្តិភាពប្រាសាទតាមាន់ជារបស់ខ្មែរអេថ្ងៃទី27ជួបគ្នា។
เป็นไงคะคุณผู้ชมแต่ละคนทรงเอเทปูนกันทั้งนั้นเลยค่ะ หัวนี่มันแผลบเลย ซึ่งพี่ๆคนไทยคนไหนที่ไปวันที่ 27 นี้ค่ะ ที่ปราสาทตาเมือนธม ก็อย่าลืมเอาซีมาโลชั่นไปบริจาคให้กับวัยรุ่นเขมรด้วยค่ะ ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันนะคะ แต่ก็ระวังค่ะอย่าไปสัมผัสพวกเขานะคะ เดี๋ยวจะได้โรคผิวหนังติดมา ซึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นทริปท้าชนนะคะ ระหว่างแว้นปลอมฝั่งกัมพูชา แต่ว่างานนี้ต้องบอกว่าวัยรุ่นไทยไม่ทนค่ะ ล่าสุดเมลายรัชดาหัวหน้าแก๊งน้ำไม่อาบ นัดชนเขมร แก๊งฟันไม่แปรงแมงกินฟัน เจอกันแน่เสาร์นี้ที่ 27 ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีค่ะว่าใครกันแน่ที่เป็นวีรบุรุษนักบิดตัวจริง โดยล่าสุดค่ะทางเพจเมลายได้โพสต์ข้อความค่ะระบุเอาไว้ว่า แฮชแท็กก่อนน้ำไม่อาบไปอาบน้ำที่ปราสาทตาเมือนธม วงเล็บผมไม่ใช่ผู้จัด แต่เป็นผู้ร่วมทริปไปให้กำลังใจพี่ๆทหารกองทัพภาค 2 กันในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ ใครเอารถยนต์ไปซื้อน้ำข้าวสารอาหารแห้ง พวกของกินของใช้ที่จำเป็นไปให้พี่ๆทหารด้วยครับ ดูแลตัวเองนะครับ ผมเป็นเพียงผู้ร่วมทริป ใจร้อนนอนที่แคบ อย่าไปมีเรื่องมีราว ไปให้กำลังใจพี่ๆทหารไปบริจาคของ เอาเอกสารเตรียมไปให้พร้อม และยังมีอีกโพสต์หนึ่งค่ะที่คุณเมลายได้ระบุเอาไว้ค่ะว่า ไปแน่นอน พวกหน้าอ่อนเตรียมโก่งตึงๆได้เลย มาให้ตรงวันด้วยนะพ่อชนะตุ 27 นี้นะ ถ้าพวกผมกลัวพวกผมจะนอนอยู่บ้าน เอาเป็นว่า 27 ขอให้เจอพี่ๆชนะตุด้วยนะ ขนาดพวกกูยังใส่กันเองเลย แล้วพวกมึงเป็นใคร พวกกูจะเอาไว้ทำไม ใครที่สื่อสารกับพวกเกื้อนได้ ให้ส่งสารไปถึงพวกมันทีว่าเจอกัน จะซื้อยารักษาไปให้ครับ วงเล็บ หมายเอาไว้ที่หลัง แฮชแท็กน้ำไม่อาบ แฮชแท็กประเทศไทย แฮชแท็กกูจะไปเพื่อชาติกูค่ะ และนอกจากเมลายรัชดาแล้วค่ะ ยังมีด้านของเฮียเบียเจโอผลไม้ซิ่งค่ะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อความไว้เช่นกัน โดยระบุค่ะว่าที่ปราสาทตาเมือนธมสุรินทร์ 27 กรกฎาคมนี้ เตรียมรถให้พร้อมผมจะพาไปศึกษาประวัติศาสตร์ไทย ว่าเป็นมาอย่างไรถึงได้เป็นมา ปราสาทตาเมือนธมสร้างมากี่ปีตั้งแต่สมัยไหน เราจะไปหาข้อมูล เราจะไปเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ไทย ที่มีพี่ๆทหารคอยให้คำปรึกษาอยู่ว่าประวัติศาสตร์ไทยเป็นมายังไง กระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์ ใครที่จะไปห้ามใส่รองเท้าแตะหูหนีบ ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ เน้นย้ำรองเท้าผ้าใบเท่านั้นค่ะ โอ้โห ผู้ชมเป็นไง แต่ละคนไม่ใช่เล่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าไฟนี้แก๊งน้ำไม่อาบได้แจ้งเกิดแน่ ด้านคนไทยค่ะ พอเห็นนะคะว่าคนไทยร่วมใจกันแบบนี้เนี่ยก็เข้าไปชื่นชมเข้าไปเชียร์กันเพียบเลย หลังจากที่ผ่านมาเราก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าทริปน้ำไม่อาบเนี่ย โอ้โห พอจัดทีไรโดนคนไทยรุมสาปทุกที มาครั้งนี้ค่ะ ถือว่าทำถูกที่ถูกเวลา เป็นตัวแทนหมู่บ้านจัดทริปไปจับเขมรอาบน้ำที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วค่ะ ด้านชาวเน็ตหลายๆคนนะคะก็แสดงความห่วงใยไปถึงแก๊งน้ำไม่อาบค่ะ ก็แนะนำว่าระหว่างทางเนี่ยด่านน่าจะเยอะแน่ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วก็ขอเดินทางให้ปลอดภัยกลับถึงบ้านปลอดภัยทุกคนค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะไม่ว่าใครจะอยู่แนวหน้าแนวหลัง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เพราะว่าทุกคนก็ล้วนมีบทบาทในการปกป้องแผ่นดินเป็นของตัวเอง นาทีนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นแนวไหน แต่เราก็ร่วมใจปกป้องประเทศไทยได้ อะไรที่ทนได้ก็ทนไป อะไรที่ทนไม่ได้ก็ต้องจัดกันสักแมตช์ค่ะ